สวัสดีค่ะ เข้าสู่โหมดชีวิตประจำวันคุณย่าเลี้ยงหลานนะคะ ตอนนี้ถ่ายวิวสวยๆข้างทางให้ดูนะคะ รับส่งหลานตอนเช้าตอนเย็นจ้า อุ้ยฝั่งโน้นติดฝั่งคุณย่าไม่ติดโอเค ชิวๆ <laughs> ดอกไม้ข้างทางสวยมาก ช่วงนี้คลองสามวานะคะ เขตคลองสามวา ไม่มีอะไรมาฝากนะคะ นอกจากวิวสวยๆข้างทางของเราเช่นเคย ช่วงนี้คุณย่าจะออกข้างนอกทุกวันนะคะ คลิปในบ้านก็เมื่อก่อนปิดเทอมก็จะเยอะ พอเปิดเทอมจะมีคลิปข้างนอกนะคะ <laughs> ดูวิวข้างทางนะคะ สวยๆของเราไปก่อนนะคะ เขาปลูกต้นไม้ไว้ประดับข้างทางสวยๆอยู่นะ สวยอยู่นะ ตอนนี้รถจอดแล้วนะคะ จะให้ดูดอกไม้ ดอกไม้ประดับข้างทางเขา ถนนเส้นนี้เขาจะปลูกดอกไม้ประดับที่เกาะกลางนะคะ นี่ค่ะ ประดับหน้าเขตเลยนะคะ เนี่ยมีรูปชาวนาจูงควาย <laughs> ดูวิวสวยๆค่ะ วันนี้คุณย่ามีวิวสวยๆมาฝากนะคะ นี่คืองานประจำของคุณย่ารับส่งหลาน โอเคค่ะ คุณย่าขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ชมวิวสวยๆข้างทางค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ